ครับ ซึ่ง ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ผมคิดว่า น้องกิ๊กผมก็ได้สอบถามในเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ได้ปฏิเสธทุกเรื่องทุกข้อกล่าวหา ที่มีการกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทหรือ นำเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าน้องกิ๊กเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องดังกล่าวนะฮะแต่ว่าอาจจะยอมรับข้อเท็จจริงว่าได้รู้จักกับคุณจุรีพรได้รู้จักกับคุณเสกสกลนะครับ แล้วก็ไปรับประทานอาหารกันหลังจากที่ไปพบคุณเสกสกลที่ สำนักงานตึกกพลเก่าเดิมนะครับ แล้วก็ไปทานอาหารกันที่บริเวณถนนธนิยะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วอยู่ๆก็ปรากฏว่ามีคลิปถูกเผยแพร่ นะฮะผ่านท่านทนายความผ่านสื่อสารมวลชน แล้วก็พุ่งเป้ามาที่น้องกิ๊กว่าเป็นผู้กระทำการทั้งๆที่น้องกิ๊กเองก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนดำเนินการในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับนั้นการมาที่สน.ในครั้งนี้ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแสดงเจตนารมณ์ว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่เข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะ ทำการสอบสวนหรือไม่อย่างไรก็ต้องขอดูสำนวน ในคดีข้อกล่าวหาก่อน หากมีรายละเอียดที่มากเกินไปก็อาจจะ ขอกลับไปเพื่อจะทำเอกสาร ในการทำคำให้การอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรมาอีกครั้ง แต่ว่าถ้าไม่มีข้อประเด็นอะไรที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนก็อาจจะให้ปากคำแล้วก็สรุปภายในวันนี้เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ
ท่านในกรณี
รับบาปของเขาไปก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เขาจะกระทำนะครับ เพื่อปัดนะฮะไปจากหน้าตักตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คงต้องไปว่ากันในสำนวนคดีนะครับ
ครับแล้วในวันที่เกิดเหตุคุณกิ๊กตอนนั้นคุณกิ๊กทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
คุณกิ๊กบอกผมว่าเขาไป ทานอาหารกับคุณจุรีพร ที่ถนนธนิยะสีลมนะครับ เท่านั้นเอง แต่ว่าเขาว่าไม่ได้มีการอัดคลิปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ทราบเรื่องคลิปเสียงบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ทราบเรื่องคลิปเสียงมันบ้างไหมคะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงถ้าสมมติว่ายืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนอัด
ที่วันที่มีคลิปออกไปอะครับแล้วก็มาแจ้งว่าผมเป็นคนอัด ครับผม
รู้สึกยังไงคะที่บอกว่าตอนมารู้ว่าเขาอ้างว่าเราเป็นคนอัดเสียงอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำด้วยเหตุอะไรครับตรงนี้ก็ วันนี้ก็มาก็จะมาพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับผม
ถามได้ไหมคะวันนั้นไปพบคุณแลมโบ้เรื่องอะไรหลังจากที่ไปพบก่อนแล้วค่อยออกมารับประทานอาหารนะคะ
เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราขอไปให้การในชั้นสอบสวนก่อนแล้วกันนะครับผม
คือคุณกิ๊กเนี่ยเขามีอาชีพ ขายรถมือสองนะครับ แล้วก็มีอาชีพรับพิมพ์งานพิมพ์เอกสารพิมพ์เสื้อสกรีนเสื้ออะไรพวกนี้ แล้วเขาก็มารู้จักคุณจุริพรเมื่อเร็วๆนี้โดยคุณจุริพรจะว่าจ้างให้เขาทำเสื้อสกรีน อาจจะเป็นเสื้ออะไรก็แล้วแต่ฟุตบอลนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เขาก็เลย มีโอกาส ติดสอยห้อยตามไปพบคุณแลมโบ้ที่สำนักงานก็เท่านั้นเองแล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไปรับประทานอาหารด้วยกันเพื่อคุยในเชิงธุรกิจ รับทำเสื้อสกรีนเสื้อกันต่อแต่ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะกลายเป็นเหตุการณ์ในเรื่องการ ว่ามีการกล่าวอ้างว่ามีการอัดคลิปกันขึ้นมาแค่นั้นเอง
คุณกิ๊กยืนยัน
ท่านคะ จากคลิปเสียง
ไหมครับว่าคุณกิ๊กไม่ได้เป็นคนอัด
ครับผม
วันนั้นเราทำอะไรอยู่ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ไปทานข้าวที่ร้านปกติอะครับผม
ครับ
ไปทานข้าวที่ร้านกันแล้วก็มีการพูดคุยสนทนากันในเรื่องนี้ก็ตามคลิปอะครับผมแต่เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมขอให้การในชั้นสอบสวนก่อนแล้วกัน
เมื่อคุณกิ๊กไม่ได้อัดคุณกิ๊กคิด
ในตอนนั้น
ครับ
ว่าวันนั้นคลิปเสียงใครเป็นคนอัด
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าในร้านคนก็เยอะแล้วเขาก็เปิดโฟนด้วย
บนโต๊ะมีกี่คนครับวันนั้นบนโต๊ะมีกี่คน
มีอยู่แค่สองคนครับ
มีใครบ้างครับ
มีใครบ้าง
มีแค่ผมกับพี่สุริพรครับ ใช่ครับ
ก็คือมีแค่คุณกิ๊กกับคุณจุริพรที่ไปทานอาหารในร้านอาหารนั้น
ครับ
ก็มีไปทานด้วยกันหลายคนครับแต่ว่าออกมาคุยด้วยกันสองคน
คุณจิรพรก็บอกว่าค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะข้างๆอยู่สองสามโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
บนโต๊ะในกลุ่มเดียวกันมีทั้งหมดกี่คนเอา
ประมาณ5-6คนครับก็เป็นลูกน้องของคุณจุรีพรนะครับ
ในคุณแลมโบ้เป็นคนโทรศัพท์เข้ามาจริงใช่ไหมคะ
ตรงนี้เดี๋ยวขอให้การกับพนักงานสอบสวนก่อน
ลักษณะท่าทีของการพูดคุยกันของคุณจุริพรกับคุณแลมโบ้เป็นลักษณะเชิงพูดเชิงกันเล่นล้อกันเล่นไหมหรือว่าจริงจัง
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณเลยแล้วกันนะครับตรงนี้
แต่ส่วนตัวคิดว่าล้อเล่น
แล้วสิ่งที่เราได้ยินอ่ะ มันตรงกับคลิปที่ปล่อยมาไหม
ถ้าได้ยินก็ตรงครับตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยมีการตัดต่ออะไรที่ทำให้คุณแลมโบ้เขาบอกว่ามีการตัดต่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ถ้าตัดต่อคงไม่มีครับเพราะผมก็ฟังเขาก็เท่านั้น ก็จบแค่นั้น
เป็นท่านนั้นเลย
ใช่ครับ